พอ ให้ให้ชาลีเขาให้กำลังใจนักกีฬาเขาสักสามสิบวิ เอาเลยให้ไม่เอาหันไป ให้นักกีฬาให้โอวาทนักกีฬาเขาหน่อย ไหนสวัสดิ์อ่ะ
วัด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 กลับไปไหนวะ
ผู้กองอานะมีอาชีพไหมเกมเนี้ย
ไปไปไป
อ่ะฟังผม
ไป ไอ้ไอ้นี่ให้เท่าไหร่เนี่ยชนะให้เท่าไหร่ สามพันสามพันบาท
เออเดี๋ยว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 เกมผู้กองอาจจะให้อีกสองพัน
เฮ้ยมันมันห้าพันบาท
ยังไง โอ้โห เฮ้ย เกมนี้มีเดิมพันแล้วห้าพันบาทเฮ้ยนี่เราไม่ใช่ไม่ใช่เอาเงินมาเล่นกันใช่ไหม
บ้าไปแล้ววัดไป ส่งบ้าไปแล้ว
อ่ะ
เอาไอ้สอนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวเบิร์ดเบิร์ดผู้กองน้อยอยู่ไหนมานี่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 
ขอขอไม้ครับขอไม้ครับ
ชักมัน เฮ้ยเอาชุดก่อน เฮ้ย ทางโน้นห้าพัน เราให้สักห้าพันห้าแม่งเลย อ่ะสีแดง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ฟังกติกาอีกครั้งขอฟังเงียบๆทุกครั้ง กติกาคือ เมื่อผมเป่านกหวีด คนแรกทำการส่งน้ำเพื่อนรอรับทำการส่งแบบนี้นะครับจนคนสุดท้ายคนสุดท้ายรับน้ำเสร็จแล้วตอบว่าเฮ้ข้างหน้าค่อยส่งแป้ง แต่ยังไม่ส่งแป้งนะครับส่งน้ำให้จบก่อน
จำๆนะกองเชียร์อย่าอย่าข้ามเส้นนะกองเชียร์เชียร์เต็มที่ห้ามข้ามเส้นนะ
โอเคนะ พอส่งแป้งเสร็จ
เขาจะได้จับภาพสวย
ส่งแป้งเสร็จแล้วตอบคนสุดท้ายรับแป้งเสร็จเฮ้แล้วคนนี้ค่อยเทโค้กแล้วกิน แต่ต้องให้คนสุดท้ายได้กินด้วย เฉลี่ยให้คนสุดท้ายได้กินด้วยโอเคไหมครับ แต่มั่นใจแล้วว่าคนสุดท้ายจะรองรับกับเป๊ปซี่ที่เหลืออยู่
ๆโอ้โห
ให้คำนวณให้ดีนะ
โอ้โห
คนสุดท้ายต้องดื่มเป๊ปซี่ให้หมดนะ
เดี๋ยวผมสงสัยถ้ามันผิดกติกาจับแพ้เลยยังไง
จับแพ้ครับ
โอ้โหนี่
นั่นแปลว่าวันนี้ไปคำนวณคนสุดท้ายใหม่นะครับคนสุดท้ายที่จะต้องรองรับเป๊ปซี่ให้ได้มากที่สุด
ไอ้นี่ โอ้โห
โอเคไหมกติกาทุกคนทราบไหมครับ
ทราบ
ทราบไหมครับ โอเคงั้น ฟังสัญญาณนกหวีดนะครับ อันนี้เตือนก่อนนะยังไม่ได้เป่าถ้าเป่าก็ปี๊ดก็คือเริ่มนะ
โอ้โห กองเชียร์ห้ามล้ำเส้นนะครับ
พร้อมนะพร้อมไหมครับพร้อมไหม พร้อมนะครับ
สีแดง
พร้อมกองเชียร์พร้อมไหมกองเชียร์พร้อมไหม เดี๋ยวนะครับ เอาพร้อมไหมครับ
เอาละเว้ย เจ้าเจ้าเจ้าโอ้โห โอ้โห เฮ้ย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  สู้ตึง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 
เยี่ยมมากครับเยี่ยมครับเยี่ยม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 
เอ็มล้ำเส้นแล้วเอ็ม
คนแรกก็ไปแล้ว
โอ้โหตอนนี้สีแดงนำแล้วนะครับ นำนิดหน่อย
ฟาวฟาวสีแดงฟาว แปลว่าสีนี้ใครชนะครับ สีน้ำเงินชนะนะครับ
ไม่ไม่
สีแดงทำผิดกติกาก่อน
เฮ้ย
ครับ
แข่ ใหม่ไม่ได้เหรอ แข่งใหม่ดีกว่าไหม
ได้ครับโอเคงั้นเขาว่า มี คณะกรรมการเห็นแล้วว่ายังไม่เหมาะสมขอทำการแข่งขันใหม่
เออเริ่มใหม่
โอเคคราวนี้ เก็บ
น้ำน้ำเฮ้ยเอ็มเอ็มน้ำมีไหมเอ็ม
ขอคณะกรรมการช่วยกันเก็บ แก้วคราวนี้
น้ำน้ำเออ พี่ว่าสีแดงผิดกติกาแน่ เอาเบียร์เอาเบียร์ดีกว่าเออเบียร์ขวดหนึ่ง
โอเคครับขอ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 เป็นโอเคขอเก็บครับเก็บเลยขวด ขวดถาดยังอยู่เหมือนเดิมแต่จะเปลี่ยนเครื่องดื่มใหม่
อ่า เป็นเบียร์หนึ่งขวด
ขอขอ ขอเบียร์